หัวใจคือปั๊มน้ำที่ปั๊มเลือดพร้อมกับไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามเส้นเลือดแขนงต่างๆเส้นเลือดหัวใจก็จะมีขนาดเล็กนะครับ สามถึงสี่ มิลเท่านั้นเองในเส้นเลือดของเราก็จะมีสารต่างๆล่องลอยเต็มไปหมดมีทั้งเม็ดเลือดขาวมีทั้งเม็ดเลือดแดงมีทั้งเกล็ดเลือดมีทั้งออกซิเจนนะครับทีนี้ที่ผมจะบอกคือพอน้ำตาลพี่สูงพี่ก็จะมีโมเลกุลของน้ำตาลลอยอยู่ในเส้นเลือดด้วย มีหลายๆอย่างมีทั้งไขมันมีทั้งน้ำตาลมีทั้งอะไรทั้งหลาย อันนี้คือเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดมีหน้าที่ห้ามเลือดเวลาเราโดนมีดบาดปุ๊บเกล็ดเลือดมันจะมาเกาะทำให้เลือดมันหยุดไหล นะครับส่วนคอเลสเตอรอลก็หน้าตาประมาณนี้ขนาดก็จะใหญ่กว่าเม็ดเลือดนิดนึงนะครับ ส่วน เอช ดี แอล ก็ขนาดก็จะเล็กลงนะครับนี่คือผนังเส้นเลือดสีเหลืองๆนี่คือไขมันนะครับพอมันลอยมาถึงผนังเส้นเลือดพี่ พี่เห็นเลยไหมครับมันแปะผนังปุ๊บ มัน มันมุดครับพี่มันมุดได้ คือไขมันเนี่ยมันจะซึมเข้าในผนังนะครับ ความความความน่ากลัวของมันยิ่งมันเข้มข้นมากเท่าไหร่มันก็จะซึมผ่านผนังเส้นเลือดเข้าไปนะครับมันไม่ได้เกาะเฉยๆมันซึมเข้าไปข้างใต้ผนังพี่นะครับแล้วพี่ดูตรงนี้ดีๆนะครับนี่เห็นความหนาของเส้นเหลืองๆไหมครับ มันหนาขึ้นครับคือความหนาขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจนะครับคือเม็ดสีเหลืองๆคือไขมันมันลอยมาแปะปุ๊บมันมุดแปะปุ๊บมันมุด ยาลดไขมันในเส้นเลือดทุกตัว คือลดไขมันที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด แต่ไม่ลดไขมันที่ผนังเส้นเลือดเพราะยังไม่มีใครผลิตได้นะครับทุกวันนี้ยาทั่วโลกพยายามจะวิจัยด้วยเหตุผลเดียวคือต้องการจะลดไขมันที่ผนังเส้นเลือด ซึ่งมันลดไม่ได้เพราะมันเป็นผนังที่มันบวมเข้ามาข้างในปัญหาคืออย่างนี้ครับ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าไปตีบที่เส้นเลือดหัวใจ ต้องตีบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ถึงจะเจ็บหน้าอก แปดสิบนะครับคนที่ดูละครทีวีแล้วเป็นลมเจ็บหน้าอกฟังเรื่องตกใจแล้วเป็นลมอะไรเงี้ยต้องตีบเกินแปดสิบนะครับถ้าตีบไม่ถึงแปดสิบพี่จะไม่มีวันเจ็บหน้าอก นี่คือ ข้อจำกัดข้อแรกข้อที่สองคือถ้าเส้นเลือดสมองถ้าไม่ตีบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ไม่เป็นอัมพาต นั่นหมายความว่าถ้าสมองพี่ตีบอยู่แปดสิบตอนนี้พี่ก็จะไม่มีอาการยังเดินเหินได้ปกติจนวันดีคืนดีมันตันปุ๊บพี่ก็จะน็อกเป็นอัมพาตทันทีมันก็เลยทำให้เบาหวานแล้วก็ ตัวโรคเบาหวานที่ไขมันสูงในตัวเนี่ย มันเกิดเรื่องแล้วไขมันตัวนี้มันมันปริครับพอมันปริแตกปุ๊บไขมันมันก็จะเข้าไปอุดทันทีลิ่มเลือดมันก็จะไปอุด มันก็จะเกิดเรื่องก็คือเส้นเลือดอุดตันแบบเฉียบพลันนะ อันนี้แค่ไม่กี่วิเนาะ ก็หัวใจบีบตัวใช่ไหมครับพอภาพขยายเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าผนังเส้นเลือดพี่มีไขมันแทรกอยู่ แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเลือดมันไหลมันก็ไหลไม่ไม่โฟลว์ไม่สะดวกเพราะมันมีตะตะปุ่มตะป่ำที่ผนังนะครับแล้ววันดีคืนดีผนังพี่เกิดรอยร้าว ร้าวปุ๊บมันก็จะมีลิ่มเลือดมาเกาะ และไอ้ลิ่มเลือดพี่อ่ะที่มันเกาะเนี่ยบางทีพอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันหนาขึ้นเนี่ย ขั้วมันก็หลุดมาอุดปึ๊กจบครับเส้นเลือดพี่ตีบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ตายครับ แล้วก็เป็นเหตุเหตุการณ์ที่นักกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลหรือยอโย่ง ที่อยู่เฉยๆแล้วไปก็คือไปเพราะเขาตีบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไปเลย คือลิ่มเลือดตัวนี้มันไปอุด ไม่มีใครรู้ว่ามันจะหลุดตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอุดเมื่อไหร่นะครับแต่เรารู้แค่ว่าความเสี่ยงของพวกนี้คือถ้าไขมันสูงมันจะหลุดได้